清明雨纷纷，行人欲断魂。借问酒家在那杏花村。独饮小酌几杯，相思又添几分。那看烟雨是情尊。清明雨纷纷，行人欲断魂。借问酒家在那杏花村。独饮小酌几杯，相思又添几分。那看烟雨是情尊。
นี้มาสั่งกุยช่ายไปไหว้เชงเม้งนะคะ ก็ รออยู่ ลูกค้าเยอะมากนะวันนี้วันไหว้วันสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะหมดเทศกาลเชงเม้งแล้ว ตรงนี้ก็ถนนเส้นบ้านบึงนะคะ รถก็เริ่มเยอะ สายๆเริ่มเยอะขึ้นทุกทีละ เดี๋ยวรอกุยช่ายก่อน นี่ เพื่อนทำไม่ทันละฮะ นี่ ลูกค้ามารอ มาม่าบอกว่าไส้กุยช่าย มีนะคะแต่ว่าหน่อไม้หน่อไม้ทำไม่ทันจริงๆหมด อร่อยทุกไส้แหละมีเผือกมีไชเท้ามีหน่อไม้มีกุยช่ายนะคะ แล้วก็มี หอกกล้วยจิ๋วน่ารัก หอกกล้วยเราชอบมากเลยเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียว มีถั่วข้างในแล้วมีเห็ดหอมมีอะไรมันหอมเนี่ยมันก็เหมือนได้กินแบบข้าวเหนียวปรุงรสอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ในรูปแบบของจะเป็นถอกกล้วย นี่ <laughs> เสียต้นว่าไง <laughs> ได้นอนบ้างไหมเนี่ย ใช่ไหม ผมมามาได้นอนบ้างไหมคะเนี่ย ช่วงเชงเม้ง โอ้ วันนี้อากาศดีว่ะ แปดโมงสิบเจ็ดนาที เมฆโคตรเยอะเลย อืมถึงแล้ว 乌龟说节 นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่พาสามีมา พาคนจีนมาดูวัฒนธรรม คนไทยเชื้อสายจีนไหว้กันยังไง พอดีที่บ้านเขาก็ ส่งคลิปมาให้ดูนะคะ ว่าที่จีนเขาไหว้กันไปแล้ว
ตัดภาพมาทางฝั่งบ้านสามีนะคะ ซึ่งไหว้เชงเม้งวันเดียวกับทางบ้านของเรานะคะ แต่ที่จีนจะมีการไหว้เชงเม้งแค่วันเดียวตามปฏิทินจีน แต่ว่าที่ไทยนะคะก็จะถือฤกษ์สะดวกนะคะ ว่าอยู่ในช่วงราวๆปลายมีนาต้นเมษา เวลาก็จะไม่เกินวันที่สี่ ห้า หกนะคะ ในคลิปนะคะก็คือญาติทางฝั่งสามีไหว้บรรพบุรุษบรรพชนนะคะ ซึ่งแต่ละหลังอะค่ะจะอยู่ในหุบเขา จะต่างกับที่ไทยนะคะ คนไทยเชื้อสายจีน ก็จะมีฮวงซุ้ยเสมือนแบบเป็นหมู่บ้านอยู่รวมๆกัน หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่แยกกันแต่ว่าอยู่ในฮวงซุ้ยหรือสุสานนั้นนะคะ บางฮวงซุ้ยก็จะเฉพาะแค่แซ่นั้นนามสกุลนั้นนะคะ สามีของเฟอร์ชิลนะคะ เป็นคนกวางซีจ้วงนะคะ อยู่ที่ยี่หลิน แล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็คือบ้านชนบทนะคะ ฝั่งทางพ่อเขาจำได้ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เคยมาไหว้เชงเม้งที่นี่ครั้งแรก เหนื่อยมากค่ะทุกคน เดินขึ้นเขาอ่ะ สี่ลูกไปตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะ ลงมาตอนเที่ยง คือสี่ลูกคือเดินแบบข้ามเขาไป เอาจอบขุดไปแล้วไปไหว้ประมาณ เจ็ดแปด หลุม เที่ยงเกือบบ่ายโมงกว่าจะลงมา เหนื่อยมาก
นี่ไซโกอยู่ที่บ้านอากงนะคะ อยู่ในที่ฮวงซุ้ยแล้ว ก็ไม่ต้องไป ที่ เอ่อแปะกง ปกติต้องไปไหว้ที่แปะกงก่อน เหมือนกับเป็นเจ้าที่ดูแลฮวงซุ้ย นี่ก็
นี่ไงฝั่งนู้นมีเต็นท์อยู่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราต้องไม่ใช่เราอยู่ด้านขวาฝั่งโน้นเยอะๆ สระบัวสวยจัง เรามาไหว้แค่บ้านของอากงนะคะอาเหล่ากงอาเหล่ามาเมื่อตอน มกรามาไหว้แล้ว ช่วงตรุษจีนนะคะ เพราะว่าฝั่งทางโน้นทั้งญาติ เอ่อหลากหลายก็ เขารวมตัวกันไหว้แล้ว แต่อันนี้คือแบบครอบครัวย่อย เฉพาะ ครอบครัวเราคนตาของเรา อ่ะ เทียนกู อันนี้งงใช่ไหมว่าทำยังไงใช่ไหมคนจีนงงมากว่าทำยังไง มานี่มานี่ เดี๋ยววอสอน แต่วอขึ้นไม่ได้ มีปจด เดี๋ยว อากงหนูขออนุญาตค่ะ อากงหนู
ไม่ก็ของเขาวางอย่างนี้เราก็วางอย่างนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวดิ เออ วันนี้โชคดีไม่มีแดด
ไม่เห็นมีเลยวะไอ้ไฟเทียน
นี่เราก็กดตรงนี้ เพราะว่าไม่ให้ลมมัน พัด ปักรูลงไป หัวมันอะตรงเนี้ย ตรงปลายเนี่ย แล้วก็เป็นเส้นๆ
ไม่
เสียบเสียบเสียบไป
แดง
แต่ของเราไม่ได้เอา
ดับหมด
ดอกไม้มาโปรย
เอา
หาซื้อไม่มี
เทียนแดงนี่ไง อ้าว ดูดูเสียบ
ไม่มีไฟแช็กไม่มี
ฉันเดี๋ยวมันจะไม่นั่นเลย
เนี่ย
ฝั่งอากงนะคะอาม่าอาม่ายังไม่ไม่ยังไม่เสีย
สมมุติอ่านจีนไม่ออก
ทางนู้นก็อาเหล่ากงอาเหล่าม่า
ฝั่งที่เขา
ต้นกำเนิดของเรานะคะ
แต่ทีนี้
ที่มาจากจีนนะคะรุ่นแรก
ขึ้นไป
แล้วก็อาม่ารุ่นสอง นี่ แม่กับซุยกูรุ่นสามของเรารุ่นสี่
แม่ไม่พูด
ยังอย่างรุ่นห้า นี่
จำไม่ได้นะ
เออเจ๊ก็จำไม่ได้หรอก
ใจเดงซีเขาบอกว่าข้างหน้าไม่มีแต่เจลือดู
อืม
อันนี้ฝั่งอากงอยู่ทางนี้นะคะ
ข้างบ้าน
ทางบอยแซงอัง
ไม่ใช่อะไรก็
แต่ของคุณยายยังยังไม่ไป
เนี่ยของของก็เกิดใหม่
อันนี้คุณยายอยู่ที่ยังอยู่ที่บ้านแต่ว่าก็ก็ไม่ค่อยไหวแล้วเหมือนกัน
ไม่รู้จังหวัดแล้วไม่รู้
ตัวกูนะคะ ลูกชายคนโตนะคะ ก็ดูแลอาม่าอยู่ ก็เลยมี
ไม่มีใส่ขยะ
ลูกสาวกับลูกชายคนเล็กมาไหว้
บ้านเราเลยยังเกลี้ยงเลย
ไหว้แทน
เอาไปเนี่ยเป็นถุงขยะอ่ะ
ยังยังไม่มานะคะ เราไม่อยากให้มา คิดว่าแดดร้อนแล้วก็ เออ กลัวเขาไม่สบายด้วยละน้ำมูกไหล ก็เลยให้อยู่กับน้องเบนะคะ
อาเจียเกเจ็กชื่อนะ
อันนี้ใส่กิ่มผัดใช่ไหมคะหมี่เตี๋ยว หมี่เตี๋ยว
เรื่องเคยกินหมดเนี่ย
อ๋อ
อากูเป็นแค่ลูกมือ
ไปชำนาญ
หัวตึง อาเจียเกียหัวฮี่ เกเจ็กชื่อ
อืม
มากันนานแล้วสิ
วาย
รอยเฟิร์นมันเป็นรอยขุนชัยเนี่ยแหละ
วาย
ก็ก็เทียนหมดอ่ะเจ๊
อืม
หมด
ตอนแรกนึกว่าดอกแมลง
เอาแว่นใส่ดิ
แต่ดูอะไร
เดี๋ยวพาไปดู
เราก็ตัดผมใหม่แล้ว
บ้านอาหลอกงอาหลอมา นี่กำลังจะพาคนจีนนะคะ <laughs> ไป บ้านของอาหลอกงอาหลอมาหวอจะอยู่อันนี้อันนี้คือบ้านอากงใช่ไหม
เราไม่ได้จบกับเขา
ในบ้านอาหลอกงอาหลอมาหวอจะอยู่ด้านหลัง ห่างกันไม่ไกล ก็พาคนจีนมาเรียนรู้วัฒนธรรมลูกหลานจีนที่ไทยว่าไหว้กันยังไง ก็จะไม่เหมือนที่จีนใช่ไหม สุสานที่จีนเป็นไง เล่าให้ฟังหน่อย
ของเรา ของเราเขาเป็นฟงเขาเรียกฮวงซุ้ยเขาไปตั้งหาที่เอง
หาที่บนภูเขาเนาะ ของเราก็จะเป็นเหมือนเป็นหมู่บ้าน <laughs> หมู่บ้านหลังความตาย
เห็นเลย
จะไม่ได้ว่าแทรกกัง แทรกกังภาษาจีนกลางเรียกอะไรเจียงเหรอ
อืม
เพราะว่ากังมันคล้ายเขียนเขาว่าเหมือนอังหงอะ อัง หาก่อน
เพราะเราห่างมันก็ไม่ไกลป่าวะ มันห่างกันไม่กี่หลัง ฉันจำไม่ได้ ใช่
วางตอกโหลนะ
อ่า ใช่ ชื่อนี้ จำนามสกุลได้ มีเหลียงเจียง เหลียงกระเจียง อันนี้เป็นต้นกำเนิดของวอนี่ อ่ะให้เหนียววาย คือที่นี่ต้องบอกก่อนว่า เอ่อ รุ่นแรกที่มาประเทศไทย รุ่นทวดวอ พ่อแม่ของคุณยายวอ เลยกินกลัว กลัวคนอื่นเอาไป กลัวบ้านอื่นจะเอาเงินเราไปหมด
ลงมาทางนี้
เฮ้ยทำไมมันไม่เลื่อนวะโอเคดีอะ
นี่คือใบผ่านทางนะคะ ชื่อขวงแซจี
จี้ก็พอแล้วไม่ต้องเยอะแยะหรอก
จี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 ที่มันแปลว่าเงินน่ะ ถ้าจินแต้จิ๋วเรียกจี
เออ อะไรก็ไม่ดีเท่าเงินหรอก
อะไรมีที่ทองเงิน
ไปหาซื้อเอาเนอะ
ขาดอย่างเดียวว่า
แม่เมื่อตอนเด็กๆเราชอบพับอันนี้มากเลยทุกคน
เอาให้อะไรสวมใส่ ไอ้ยากไอ้พวกเล่น
รูปมันมันมัน
ใครเคยพับบ้าง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ใส่ไว้ในใน
นี่ลูกหลานจีนมันต้องพับเป็นเว้ย
โอ้ทางภาพเพียบ
ชอบมากเนี่ย
แต่มันไม่มันมีรูปล่าสุดของพวกมันส่ง
พับแบบเนี้ย
ดูกันไม่หวัดไม่ไหวใช่ไหม
เออทางภาพแต่ของไอ้สีไม่มีว่ะมีแต่ของไอ้นนท์ว่ะ
นี่เสีย
เนี่ย
อ้วนขึ้นนี่นะ
แบบเนี้ยเคยทำเปล่า
อ้าวไปแล้วเปล่าวะโอ้ ไปหลายรูปอยู่แล้วนะ
นี่เราต้องรอแบบตามเทศกาลเท่านั้นถึงจะพับ
เอ้ยไอ้มาแล้วเก่งมากดีมากเออเออ
<laughs> อยากพับอันนี้มาก
ฮ่องเต้ล้อหล่อ
ติดใจถึงห้องเต้ว่ะ
หล่อไม่เกรงใจเลย
ในธนบัตรไง เขาเป็นอมตะไงเขาไม่มีทางผอมไม่มีทางแก่ไง
อุ้ย
ขิมบอกว่า ต้องหงาย ห้ามความทำไมอะกุ
เออ เขาบอกมันละเขารับไม่ได้
อ๋อ ต้องหงายเท่านั้น
เออต้องหงายอ่ะอ่ะอ่ะ
เขาจะได้รู้อันไหนเป็นบาทอันไหนเป็นสลึง
เงินล่วงหมดแล้วนะ
อ่ะไปเป็นปึกได้ไหมอะหรือต้องทีละแผ่น
กลัวจะไม่ติดเลย
เบิกเลย
เป็นปึกเลยนะ
ไฟมันแรง
กลัวจะไม่ติด
เอาไปเหอะขี้เกียจพับหลัก
เออ ใครจะไปภาพหมด เอาเอาทองคำแท่งไปใช้
ใส่ตาใส่เงี้ยวะ
เขาก็เป็นอันเล็กๆอันเล็กๆเป็นช่องเป็นช่องกว้างไว้
<laughs> ตาเสีย
เออ
เออ
เพราะว่าอยู่บ้านนอก ก็เหมือนไปฝังอยู่บนภูเขาอ่ะ
เออหนัก
โอ้
เราหาฟงซุยหาหาได้ที่ไหนเขาก็เราก็ไปฝังที่นู่น
เข้าไปอีก เออแล้วมาดูสุสานอย่างนี้เป็นยังไงคิดยังไง
ก็ดีนะเพราะว่าเราก็มาไว้ที่เดียวเองไง
มันเวอร์วังเกินไปเปล่ามึง
ไม่ที่นู่นมันต้องขึ้นเขาไม่รู้กี่ลูกไปไหว้แต่ละหลุม
ใช่ถูกต้อง
โล
ใช่ เพราะว่าที่จริงเขาเป็นอย่างนี้
เหนื่อยมากเลย
ตอนแรกเขาว่าเขาเสียชีวิตไปอ่ะ
เออ
เขาจะเอาไป
เนี่ยภาษาไทยเก่งเว้ย
เอาเอาหลงมาวางไว้ก่อน
เออ
เนาะ
เออ
สักประมาณสามปีเขาจะไปขุดออกมา
เอาหลุมไว้ก่อน
โอ้โห
ขุดออกมาแล้วก็เอากระตุก
เอากระดูก
เอาแค่เพราะว่าเนื้อไม่มีแล้วไงเอาแต่กระตุก
ลอกกระดูกไปทำอะไร
ถ้าเอากระตุกเหมือนเอาถังไปวางไว้อะ จากจากตีนขึ้นมาถึงถึงหัว
เออ
ก็มันถังเขาจะสูงประมาณขนาดนี้
เออ
เขาจะเลี้ยงไว้กระตุกกระตุกขึ้นมา หัวมันจะอยู่ตรงฝาถัง
เออ
แล้วก็เอาไปฝังอีกที่หนึ่ง
อืม
มันขึ้นยากเนาะ
ไม่ครั้งครั้งแรกอะเหมือนเขาหาเขาจะไม่เป็นไร ครั้งแรกที่เขาหาไปฝังอะเขาจะไม่ดูธงจุ้ยไม่ดูอะไรเลย
เออ เออ
มันไปฝังไว้เฉยๆ เพราะว่าหลังที่สามปีผ่านไปอะผ่าน ผ่านไปอะเขาจะเอาขุดขึ้นมา เอาไปฝังใหม่
เออ
นั้นน่ะก็คือว่าเป็นปั้นเขา
ทำอย่างนี้ทุกที่เลยหรือเปล่าหรือแล้วแต่เฮียรี่
แล้วแต่เพราะว่า
แล้วแต่ฐานะ
ไม่ใช่แล้วแต่ที่เขาเรียกเลยนะเพราะว่าที่เมืองตอน
เฮียรี่
เฮียรี่ก็คือหมู่บ้านไง
นี้เขาเขาไม่ฝังแล้วไง
หมู่บ้านแต่อันนั้นมันแต้จิ๋วไงเขา
แล้วแต่ เขาเขาไม่รู้ใช่ไหม
ได้ รู้เรื่องอืม
แต่ก่อนนะเพราะตอนนี้เขาไม่ให้แล้วครับ
แล้วที่นั่นมีสินแสไหม
ซินแสคืออะไรแล้วครับ
สิ่ง
เอาไอ้ที่มานั่งดูเข็มทิศว่าต้องวางอย่างนี้หันอย่างนี้
เอามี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 
แล้วเชื่อเขาไหม
ต้องเชื่อครับ
ต้องเชื่อ
โอ้ เหมือนกันเลยว่าต้องเชื่อ
ไม่เพราะว่าเขาเขาบอกเราเราต้องทำตามเขาอ่ะ
จ้างเขามาแล้วใช่ไหมก็ต้องเชื่อ
เออ เออ ใครจะมารู้ดีกว่าเขาเนาะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเขาย้อนเอางั้นมึงเรียกกูมาทำไม
เราต้องเชื่อเขา
เผาก่อนค่อยจุดประทัด ที่จริงก็เหมือนกัน
ยังไม่ได้ตั้งหลัก
ทำไมต้องมีหอยแครงอ่ะ
ให้หมดจะได้ ลืมตาอ้าปาก เอาหม้อมาใส่
ไม่เข้าใจเห็นทุกที่ทุกบ้านมันต้องแบบมีหอยแครง
ยกให้มันลอยๆไปทางโน้น
โอ้ตอนอยู่ศาลเจ้านี่จุดทุกวัน
แล้วอย่างไม่มาเดี๋ยวตกใจ เด็กอะ
ลองให้แน่นอนต้องพาขึ้นรถก่อนแล้วถ้าอย่างมา ลมต้องดูลมด้วยลมมาทางไหน หนีกันละ จุดประทัดแล้วฮะ เฮงเฮงเฮงหัวใช้หัวใช้ ไม้ของใครอะกูไม้ไผ่อะ
ส่วนรวม กูก็ไปเอาของชาวบ้านมาเดี๋ยวเขาก็เอาของเราไป
ส่วนรวม <laughs> อภินิหาร <laughs> บายบายอากอง
ติดกันหมดแล้วพวกเรา
เป็นไงและวัฒนธรรมบ้านวอ
มันก็เหมือนกันแหละ
ก็เหมือนกันแหละ
แต่ว่าเราไหว้หลายที่เอง ที่ไหว้ที่เดียว
มันความจริงมันก็หลายที่นะ ถ้าเรามีรวมอาเหล่ากงเหล่ามา แต่ว่าเขาไหว้กันหมดแล้ว ถ้าอยู่สุสานเดียวกันก็โอเค ถ้าหลายสุหลายหลายที่ที่อื่นไม่ใช่สุสานเดียวกันก็ ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง
ที่จริงเขาก็ไม่เป็นไรนะเราเป็นญาติเราก็ต้องไปไหว้
อ๋อเป็นญาติก็ต้องไหว้แต่อันนี้เขาไหว้กันไปแล้วเราก็ไม่ไหว้ไง
กลับแล้วจ้า
ที่จริงเขาก็ไหว้วันนี้ไงวันนี้มันก็กินข้าวด้วยกันกินข้าวเสร็จพรุ่งนี้เขากลับไปเมืองทำงาน
ที่จริงเขาว่าแค่วันเดียวใช่ปะ
ใช่ถูกต้อง
แต่ที่ไทยเขาเริ่มแบบทยอยไหว้กันเพราะว่า มันไม่ไหวอะรถ
เราเป็นชนบทเราก็ไหว้วันเดียว
รถ รถโคตรติดเลย อย่างนี้ที่จริงก็รถติดมากเลยเดี๋ยวนี้ไปไหว้
ใช่ถูกต้อง ก็กลับไปเยอะ จากกวางสีกวางตุ้ง